สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Lottery Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาเจอกันโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้อง โค้งสุดท้ายมาแล้วมาแล้ว <coughs> มาตามต่อสูตรสามค่ะ สูตรสามแล้วก็ <coughs> สูตรแปดกับสูตรเก้าโอเค ตามมาตามสูตรสามขอเขียนก่อนนะแป๊บนึงกินแตงโมด้วยพี่น้อง แตงโมแดงแดงซื้อมา แตงโมแตงเขียนกันเป๊บเป๊บสูตรสามวันที่หนึ่งแปดหกแปดสูตรสามงวดเมื่อกี้หลุดนะ เข้ามาสิบสี่งวด มาตามต่อมีเลขอะไรมั่ง อาจจะเด่นสามด้วยพี่น้องเมื่อวานเขียนให้ มีเก้ามีสองมีสามเน้นที่สามเน้นที่สองก็สามแหละเลขสองสามหกเพราะว่ามันส้นสามสูตร เลขสามนี้ เลขก็เลขสองเลขสองส้นสามสูตร เลขสามก็ส้น เลขสามกับส้นสามสูตรคือกันมาสามก็สองแถกลองเก่ามาแล้วมาแล้วอันนี้สูตรสามเด้อตามต่อเจ็ดสองโค้งสุดท้ายแล้วเจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดฮือสิเล่นลักเจ็ดก็เล่นไผมักเลขลักใดก็จับเอาลักนั่นศูนย์สองศูนย์สามศูนย์หกหรือจะมาศูนย์ศูนย์เจ็ดลักศูนย์ก็ได้ลักศูนย์ก็คืออยู่เด้ศูนย์สามนี่สามสองสามสามสามหกสามเจ็ดสามแปดแล้วก็หกสองหกสามหกหกหกเจ็ดหกแปด แล้วก็ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดลักเก่านี่ อันนี้สูตรแล้วก็มา สูตรใดสูตรแปดสูตรเก้ามา อันนี้ก็สูตรห้าหก ห้าหก นี่บ่แม่นหกเจ็ด อันนี้สูตรหกเจ็ด สามสูตรสี่ไม่เข้าสี่ สูตรห้าไหมล่ะห้า หก โอ้ยน่ะนี่นะล่มขึ้นเจ็ด แปด หกเจ็ด มาเจ็ด แล้วก็ เจ็ดแปดสูตรเจ็ด เจ็ด สูตรเจ็ดเลขวิ่งเด้อ เลขวิ่งบางเทื่อมันก็เลขวิ่งจับคู่ ก็จะมี ไม่ใช่ละ ศูนย์สาม ศูนย์สาม สี่ห้าหก สี่ห้า หก แล้วก็ อันนี้สูตรแปด สูตรแปดก็จะมี เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ห้างวดที่แล้วงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ งวดที่แล้วเข้าอยู่สูตรสูตรห้าสูตรห้าสูตรหกเลขวิ่งสูตรหกสูตรเจ็ดสูตรแปดก็เข้าเลขวิ่ง อืม สรุปหวยวันศุกร์เนาะ แคปหน้าจอไว้ก่อนเด้อเอาหนึ่งสองสามแคปหน้าจอไว้ก่อนเดี๋ยวสิมาสรุป อันนี้ให้ เก้ากับสองกับสามเด่น อันนี้ก็เลขกำลังวัน เลขกำลังวัน มีศูนย์อันนี้อันนี้ไปจับคู่เอามันสิมาจับคู่ งวดที่แล้วมันก็มาน้ำกันสองสี่งวดนี้หรือมันอาจจะมาน้ำกันก็ได้หรืออาจจะมาสองหนึ่ง สองศูนย์ หกศูนย์จังซี่ก็ได้ มาสิมาจับคู่กันเนาะมันนี่นี่ จับคู่มันสิมานี่สูตรห้าสูตรห้าสูตรหก อันนี้สูตรเจ็ดสูตรแปด <coughs> ให้ยิบหาสูตรกับไปคัดเอาเด้อ ถ้าใครชอบหลักสามก็เล่นหลักสาม ได้หลักสองก็เล่นแค่หลักสองเนาะ นี่ ถ้าจะจับคู่อันนี้แอดจับคู่ให้ไปแล้วนี่ จับคู่ใส่กัน หรือจะมาจับห้ามาจับหลักห้าใส่กับเจ็ดก็ได้ มันก็โซนสี่นะโซนสี่สามสูตรเด้อพี่น้อง โซนสี่อยู่ได้สามสูตรสี่สูตร อันนี้ก็สี่ บางทีมันชน ชนกันสามมันก็ไม่มาก็ได้ สี่อันนี้ก็สี่ สี่นะ มันก็เลขได้ หรืออาจจะมาสี่ ถ้ามาสี่ก็จับไป สองสี่ศูนย์สี่เก้าสี่ สี่เจ็ดสี่สี่สี่ศูนย์ ถ้าหลักสี่ในยี่สิบห้าชุดมีบ่ เลขยี่สิบห้าชุดมีบ่ เลขยี่สิบห้าชุดมีสี่ สี่อยู่แค่นี้นี่สี่สามสี่หกสี่เก้าสี่สองสี่ห้าแค่นี้ มันก็อาจจะบ่มากก็ได้มันถึงมันสิชนกันสี่สูตรมันก็บ่มันก็ บ่เกี่ยว ชนสี่สูตรมันก็มันบ่มาได้แต่สถิติ สถิติวันศุกร์เด้อพี่น้อง นี่ล่ะสถิติวันศุกร์มันสิมี มันสิเด่นนี่ มีเก้ามีสองมีสามวันศุกร์เด้ เอาตามสถิติเจ้าของดีกว่า เจ็ดหกมีบ่ คือหกสิมา หก อืม ได้ให้เลขวิ่งไปแล้วงวดนี้บ่ฝันพี่น้องงวดก่อน งวดก่อนฝันได้สองศูนย์กับสองหกออกที่สองหก งวดนี้ไม่ฝัน นานๆจะฝันได้เป็นตัว ทีหนึ่ง แต่แอดซื้อไม่ได้แต่แอดจะเอามาลงบอกถ้าฝันได้ตัวก็จะเอามาลงให้ ถ้าไปซื้อเลขมันจะขึ้นทันทีเลย จะเป็นหกสาม ถ้าหลักหกขอเลขกำลังวันเนี่ย สามสอง แต่ เลขอ่ะมาเลขยี่สิบห้าชุดมึง ยี่สิบห้าชุดนะ ที่มันชนกันนะ ก็มักอยู่เด้ สองสามสองสาม แล้วก็อันนี้สามสอง ชนกันสามสูตร แล้วก็หลักเก้า เก้าหลักเก้าชนไหมแล้วก็สองหนึ่ง หนึ่งสอง ถ้าจับเล่นหลักสามนะหลักสามมันก็จะมีประมาณนี้ ถ้าหลักศูนย์ก็ นี่เลขกำลังวันก็มีสิทธิ์ ก็มีสิทธิ์มา เลขกำลังวันเดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เนาะ สามเก้าห้า เลขกำลังวัน เลขกำลังวันนี้นะ เลขกำลังวันวันศุกร์หวยวันศุกร์มึง มันสิเด่นเจ็ดนี่เนาะมึงเจ็ดมันก็สิมาหลายหลักเจ็ดหลักเก้า หลักสองหลักสาม ถ้าหลักเก้าแม่นบ่ <coughs> หลักเก้า เก้าสองเก้าเจ็ดเก้าหกนี่ หลักเก้า เรียนไปเลย หลักเก้าหลีกำลังวันเด้ หลักสามหลักสามแน่มันก็สิมีสามสองสามสาม สามหก สามเจ็ดบ่ค่อยมักเอาให้เน้นไว้แค่นี้ล่ะหลักสาม อืมกระส้นอยู่ หลักสองก็จะมี สองหกก็ออกไปแล้วก็ตัดทิ้งไปซะสองสามสองเก้า สองสองสองห้าหนึ่งสอง หลักเก้าก็ชนอยู่นะนี่เก้าสอง อันนี้แอดก็จับคู่ให้แล้วอย่างงงเด้อพี่น้องอย่างงงเด้อนี่ อันนี้จับคู่ให้ อันนี้เลขวิ่งไปจับไปเลย เลขกำลังวัน เก้าสองสามนี่แหละเอา ตัวใดตัวหนึ่งแล้ววะ แต่ มักกับมาเก่าอยู่ เก่าก็สอง เลขวันศุกร์ เคยออกศูนย์เก้าแปดเจ็ด ตั้งแต่เดือนหุ่นเคยออก สามศูนย์เก้าแปดเจ็ดเลขกำลังวันศุกร์นะ ที่บ่เคยผ่านหัวที่แล้วก็มึงก็ ก็มาอีหลี งวดนี้ก็อาจจะมาเก่า ก็สองนี่ละ เด่นเก่าก็สองนี่ละล่องสามมา ถ้าสามก็อาจจะสามศูนย์ศูนย์สามเด้อ สามสอง บางทีมันติดติดกันเลยนี่ โอเคค่ะ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะหนึ่งสองสามโอเคเอาแคปหน้าจอไว้ดูไว้ดูเป็นหวยเป็นแค่ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ เอาไปจับซื้อลอตเตอรี่กัน ชอบหลักไหนก็เล่นหลักนั้นมันมียี่สิบห้าชุดหวยมันเยอะมันเป็นแค่แนวทางแนวทางไว้ดูที่ที่เราไม่มีหวยหรือเราไม่ได้ฝันเนาะ สูตรก็คือสูตรตามสูตรเด้อเอา โอเคค่ะ นี่ก็เลขวิ่ง ก็มีสิทธิ์มาเหมือนกันสามหรือมันจะมาด้วยกันสามสองเอา หรือจะมาด้วยกันเก้าสองจำให้ข่าวๆได้นี่ โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี โชคดีทุกคนนะคะงวดนี้ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เด้อสาธุสาธุฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะครบ ห้าพัน ผู้ติดตามจะแจกจับสลากแจก สองพัน เด้อ สวัสดีค่ะ